แค่น้องชายจริงๆหรอ อดีตไม่ชอบที่ผัวเที่ยวบาร์โฮสแต่น้องชายคนสนิท อดีตเคยทำงานบาร์โฮสหลุดอีก เคยทำร้ายอดีตเมียจนโดนไล่ออกจากงาน ไม่ธรรมดานะ ประวัติน้องชายคนใหม่ ห้ามไฟไม่ให้มีควัน ห้ามพระจันทร์ไม่ให้ส่องแสงในความมืด ห้ามดวงตะวันส่องแสงตอนกลางวัน ห้ามยังไงมันก็ห้ามไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นความจริง เรามีเรื่องอะไรมาพูดมาคุยกันคะวันนี้ ในที่สุดนะคะ ในที่สุด หลายๆเรื่องที่คนคิดกันว่าสองคนนี้เป็นยังไงมายังไง ระหว่างแพรวพราวกับอีกคนหนึ่งที่เป็นพระเอกมิวสิกเพลงฉลองโสด ว่าเป็นยังไง เห็นลับๆล่อๆนะคะ เห็นลับๆล่อๆ ไม่เปิดตัวหรือว่าเป็นยังไงกัน เป็นแค่สถานะ ไม่เปิดตัวหรือว่าเป็นยังไงกัน เป็นแค่สถานะลูกจ้างนายจ้าง หรือว่าเป็นสถานะไหน ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ศาลตัดสินมา ว่าให้น้องนาริตะ น้องโตเกียวเนี่ย ให้พ่อกับแม่ดูแลด้วยกัน แต่ให้แม่เป็นผู้ที่มีการปกครอง ให้เป็นผู้ดูแลหลักนะคะ ก็เหมือนกับว่าปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างได้ปลดปล่อยแล้ว ล่าสุดนะแพรวพราวก็เลยแบบว่า เอ้า ในเมื่อคนสอบถามมากว่า มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันใช่ไหม ว่างั้นนะ เขาก็เลยออกมาพูดเลย ออกมาโพสต์นะคะ ว่ายังไงทีนี้ เขาออกมาโพสต์ว่า ดังใหญ่แล้วนะไอ้น้อง พระเอก เอ็ม วี เพลงฉลองโสด เขาเป็นใคร แฟนใหม่เหรอ ฮ่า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 ใส่อีโมจิหัวเราะนะ เออ ว่างั้นนะ ใครอยู่ใกล้แพรวพราว แฟนเท่ากับแฟนใหม่ ให้ฉันโสดนานๆหน่อย จะโสดนานไม่นานอะเป็นเรื่องของคุณ คุณจะโสดนานไม่นาน มันเป็นสิทธิ์ของเขา อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่การกระทำของคุณ อันนี้เล่าให้ฟังนะ ไหนๆก็โดนเขาด่า ในตอตอแล้ว เปิดเพจให้เขาติดตามไปเลยน้องชาย ไม่ต้องส่อง ไปเสือกได้ เขาก็บอกว่าเป็นน้องชายกันนะ เขาบอกมาอย่างนี้ ขอบใจมากๆนะ เรื่องบ้านที่ช่วยพี่สาวหาจนได้บ้านถูกใจ หาบ้านหาช่องให้กันด้วยทีนี้ ไม่ธรรมดานะ เป็นน้องชายค่ะ เขาบอกว่าเป็นน้องชาย เป็นน้องรัก เป็นพระเอก เอ็ม วี ฉลองโสด หลายๆคนเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาสืบเรื่องนี้มา เป็นเดือนสองเดือนแล้ว เดือนกว่าๆไหม เออ เป็นเดือนนี่แหละ จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไร แต่ว่าเขาสืบมานานแล้วนะ เขาว่าผู้ชายคนนี้คือใคร เป็นมายังไง เขาสืบถึงประวัติเก่าแก่ ว่าแบบไหน มีประวัติว่ายังไง หลายคนก็บอกว่า ไม่อยากให้ลูกคุณเนี่ยอยู่ใกล้ผู้ชายคนนี้เพราะว่าประวัติมันก็ไม่ธรรมดาว่างั้นนะอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้นะ มันเป็นประวัติแบบไหนเพราะว่า ทำในเพจ ในตอตอ เขาพูดกันนะ ส่วนเรื่องจริงไม่จริง ดิฉันก็ไม่รู้ด้วยหรอกนะ แต่ว่าสำหรับแฟนดิฉันเนี่ยตัวลายเนี่ยมันเคยตบตีเมียมานะ แฟนดิฉัน ดิฉันกำลัง ข้างอยู่ตอนนี้ ก็ให้เป็นแค่น้องชาย น้องชายดิฉันตอนนี้เนี่ย ตัวมันก็ลายลายมันชอบสักลายมันก็ตบตีเมียติดการพนันนะคะ เคยยืมเงินอดีตพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาใช้นะ โอ้ยสารพัดนะคะ ดิฉันก็หลงอยู่ตอนนี้ มันก็อลังการงานสร้างเนาะ แต่เป็นแค่น้องชายในอนาคตก็จะเปลี่ยนสถานะเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ อันนี้คือแบบว่าพูดถึงตัวเองนะไม่ได้พูดถึงใครนะอย่าไปโยงนะ หลายคนก็บอกมาว่าแพรวพราวเนี่ย เปิดตัว กับบิ๊กทีแรกก็บอกว่าเป็นน้อง เป็นน้องรักอย่างนั้นอย่างนี้สถานะเป็นแค่น้องก่อน เขาก็เลยบอกว่าก็จะไม่ไปทรงเดียวกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรออย่างนั้นนะเออ หลายคนก็บอกว่า ฉันคุยกับเพื่อนฉันอยู่ฉันคุยกับเพื่อนฉันไว้แล้ว ว่านางจะเปิดตัวว่าเป็นน้องชาย ก็ใช่จริงๆโอ้ยทำไมฉันซื้อหวยไม่ถูกบางคนก็พูดนะอันนี้ก็แล้วแต่เขาเขาจะรักใครชังใคร เขาจะคบกับใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละใช่ไหม กรรมใครเวรมันนะคะบุญใครบุญมัน คบคนดีก็ได้คนดีคบคนไม่ดีก็ได้คนไม่ดีแล้วแต่บุญแต่กรรมนะบุญพาวาสนามา ถ้าบุญพาวาสนาของเรามันเยอะก็ได้คนดีๆถ้าบุญพาวาสนาเรามันไม่ดีก็จะได้คนที่แบบว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ๊ยเจ้ากรรมนายเวรแบบไหนถึงใส่เสื้อเหมือนกันใส่เสื้อคู่เอ้าก็ไม่รู้แหละนะเป็นน้องกันก็แล้วแต่แหละเขาเปิดตัวน้องนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เขาก็บอกเป็นแค่น้องไม่ได้ท้องติดกันเขาบอกแบบนี้ใช่ไหมล่ะสถานะน้องไม่ใช่พี่น้องท้องติดกันเขาก็ย้ำอยู่นะ เดี๋ยวก็ไม่รู้นะคะว่าในอนาคตมันจะแปรแปรสภาพเปลี่ยนสภาพ เปลี่ยนจากคำว่าน้องเป็นอย่างอื่นไหมอันนี้เราไม่รู้นะคะคนเราเนาะอยู่ใกล้ชิดสนิทกันแต่ว่ายังไงล่ะ มันใกล้ชิดสนิทกันไปนานๆ อายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหมทุกคน ถึงขนาดช่วยกันหาบ้านหาช่องเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะคะในสายตาของเขาเป็นพี่น้องกันนะคะนะ เลิกสแมนแตนของเขานั่นแหละค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แล้วแต่ใครจะเป็นยังไงแหละนะคะ ศีลเสมอกันถึงจะได้กันนะ ถ้าศีลไม่เสมอกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ปล่อยเขาคุยกันไปเป็นพี่เป็นน้องกันไป เรื่องอื่นไม่ได้ว่ากันหรอกค่ะ เรื่องอื่นก็แล้วแต่เขาใช่ไหมล่ะ เราจะไปยุ่งทำไม ดิฉันก็มีน้องรักตัวลายเหมือนกันตอนนี้ดิฉันก็หลงมากเลยล่ะค่ะจะทำยังไงเนาะก็ของมันแซ่บดิฉันก็มีน้องรักอยู่ดิฉันก็ไม่กล้าเปิดตัวของดิฉันเปิดตัวได้ยังไงถ้าเปิดตัวไปมันไม่โอเคจะทำยังไงถ้าโอเคแล้วถึงเปิดตัวสำหรับดิฉันไม่ได้เกี่ยวกับใครนะอย่าโยงนะอย่าโยงไม่เกี่ยวกันนะไม่ได้พูดให้ใคร แต่ว่าของดิฉันมันรุนแรงสักหน่อยนะ มันแบบว่าดิฉันก็ไม่กล้าเอาหมาไปอยู่ใกล้ กลัวมันตีลูกดิฉันหมาดิฉันเนี่ยดิฉันรักหมาเป็นลูกนะดิฉันก็กลัวมันตีลูกดิฉันไม่กล้าให้มันอยู่ใกล้หรอก ได้ข่าวว่ามันตีเมียเก่ามามันกระทืบเมียเก่ามาบีบคอแล้วก็มาบอกคนอื่นว่าตัวเองถูกทำร้ายเขานอกจงนอกใจอย่างนั้นแต่ก็ช่างเถอะมันเป็นอดีตเขาค่ะปัจจุบันมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน แต่ดิฉันรักของดิฉันฉันก็รักของฉันน่ะรักเขา พูดถึงตัวเองนะไม่ได้เกี่ยวกับใครอย่าโยงใช่ไหมทุกคน อันนี้เหมือนกันแหละ ยังไงยังไงนะคะ จะไปซ่อนไปไม่ให้มีควัน ตอนพระจันทร์ ไม่ให้ส่องแสงตอนกลางคืน ตอนดวงอาทิตย์ไม่ให้ส่องแสงตอนกลางวันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะความจริงก็คือความจริงในอนาคตเนี่ยนะคะ ความจริงยังไงก็ต้องได้เปิดเผยค่ะ ไม่จากปากตัวเองก็จากปากคนอื่นนะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป อยู่ที่เขาสองคนนั่นแหละค่ะว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน หรือว่าจะเปลี่ยนสถานะเป็นอย่างอื่นใช่ไหม เขาโสดเขาจะคุยกับใครก็ได้อันนี้ดิฉันเข้าใจนะเข้าใจเลยไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็มีคนคุยอยู่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เขาเป็นแค่คนคุยใช่ไหมล่ะอันนี้ก็แล้วแต่ใช่ไหมเขาโสดแล้วเนาะเขาเลิกลากันแล้วก็เหลือแต่เรื่อง อย่างอื่นนั่นแหละ เรื่องสมบงสมบัติเรื่องลูกก็ตกลงกันด้วยดีแล้วใช่ไหมชอบแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ ใช่ไหมดิฉันก็สนับสนุนไปชอบแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะ หารายได้ช่วยกันก็แล้วกันนะคะ ถ้าจะเป็นอนาคตเป็นคู่ครองแต่ว่าตอนนี้เป็นแค่น้องก็ก็ตามนั้นใช่ไหมคะสุดท้ายนะคะโลกมันจะเหวี่ยงคนเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันทุกคนดิฉันจะบอกให้นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ใครจะได้รับกรรมอะไรไปก็แล้วแต่ไม่ได้พูดให้เขานะพูดถึงคนทั่วไป